สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อนายบุญมาประภาพันธ์ครับ
ผมนายสัจกรโอชัยครับ
ดิฉันนางสาวยาดา เรืองประภาค่ะ
พวกเราเป็นกลุ่มที่ได้รับการการรับผิดชอบเรื่องการวิเคราะห์คุณค่าทางวรรณศิลป์และการวิเคราะห์คุณค่าทางสังคมวัฒนธรรมเรื่องพระมหาเวสสันดรชาดกจากมัตตีหน้าที่สามสิบเอ็ดและสามสิบสองครับ ครับ เป็นตัวหนึ่งของรายวิชาทอทหารสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งภาษาไทยสามครับ ครับ รายงานเรื่องนี้ก็ทำโดย นางสาวยาดาเรืองพระพานายบุญมาประภาพันธ์และก็นายจัตจองอวยชัย ครับพวกเราเป็นตัวแทนจากห้าทับสิบครับ นำเสนอครูณัฐพิยาปิ่นทองครับ ครับพระมหาเวสสันดรชาดกจังมตีนะครับเป็นเรื่องราวที่ พระเวสสันดรทำมหาทานโดยการยกบุตรธิดาให้กับชูชกให้นางมัตตีโกรธเกล้ามาก จึงตามหาลูกในป่าเมื่อหาไม่เจอจึงกลับมาหาพระ ครับกลับมาหาพระ สวามีนะครับพระ สวามีเจ้าป่อพระนางมัตตีเพื่อให้ นางมีปิยบุตรทานในครั้งนี้ครับ คุณค่าทางวรรณศิลป์ก็จะมีดังต่อไปนี้ครับหนึ่งเรื่องเสียงครับผมครับพยัญ พยัญชนะก็จะมีการเล่นเสียงพยัญชนะด้วยครับยกตัวอย่างเช่น เป็นไรกึ่งไม่ไหว เวียงแหวง เล่นเสียงวอแหวนครับ ครับ ตัวอย่างต่อไปครับ ปลุกฝีเท้าที่ไม่แต่เยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดินครับอันนี้ต้องเล่นเสียงทอทหารกับยอยักษ์ครับผมครับ ครับต่อไปเป็นเสียงตลาดครับผม ครับ การยกตัวอย่างก็มีประโยชน์ที่ว่า ทุกจุ๋มทุมพุ่มพุทธาป่าจุงยูงใหญ่ภัยละหง มีการเล่นเสียง อุ้มอูแล้วก็เสียงไอครับครับอยู่ในหน้าที่สามสิบเอ็ดครับ คำอับภาพครับ ตัวอย่างเช่นพนะแดงเย็นยะเยื่อเงียบเหงาสงัดมีคำอับภาพก็คือคำว่ายะเยื่อครับผมครับ
ครับ ต่อไปเรื่องคำนะครับ ก็จะเป็นเรื่องคำซ้ำนะครับ อย่างเช่น พุ่มไม้ครึ้มเป็นเงาเงา เป็นการเล่นคำว่าเงานะครับ ต่อไปครับผม ก็เป็นคำซ้ำคำว่าสุดนะครับ เช่น สุดสายนายนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโตแล้วที่แม่จะซับทรายฟังสำเนียง สุดระเสียงที่แม่จะพร่ำ จะร่ำเรียกพิไรร้องนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะผม เป็นคำหลากคำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใครจะกอดพระสอเสวยนม พทมด้วยแม่เล่ายามเมื่อแม่จะเข้าใจที่ ปัน ถอน เจ้าเคยเคียงเรียงหมอนนอนแบบแนบข้าง ทุกราตรีแต่แม่นี้จะกล่อมใครให้นิทรานะครับ ก็จะเป็นการเล่นคำว่าผถมนิทรา ซึ่งหมายถึงว่าการนอนหลับครับ ต่อไปครับเป็นโวหารครับ ยกตัวอย่างเช่นโวหารบรรยาย พระเยาวมานเธอเที่ยว หาพระรูป พระนางเธอเสวยทุกข์แสนเข็ญ ตั้งแต่ยามเย็นจนถึงรุ่งเช้าก็สุดสิ้นที่จะเที่ยวค้น นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของบรรยายโวหารนะครับ ต่อไปเป็นอุปมาโวหารนะครับ พระกายนางให้เสียวสั่นหวั่นไหวไปทั้งองค์ ดุจ ชายธงอันต้องกำลังลมอยู่ลิ่วๆ สิ้นพระแรงโรยเธอโหยหิว รัดหวยทรวงพระศอเธอหุบง่วง ลวงพระพักตร์ ครับ ต่อไปก็เป็น ภาพพจน์อุปมานะครับ ปานประหนึ่งว่าฉัตรพุ่มทอง อันสายอัศนีฟาด เป็นการเปรียบเทียบความรู้สึกของพระนางมัทรีเหมือนถูกสายฟ้าฟาดที่หัวใจครับ
สาม โวหารภาพพจน์นะคะ ภาพพจน์บุคคลวัต รัศมีพระจันทร์ก็มัวหมองเหมือนหนึ่งจะโศกจะเศร้าโศกแสนวิโยค คือพระจันทร์กำลังเหมือนจะโศกเศร้าซึ่งพระจันทร์ไม่ใช่คนนะคะ แล้วก็ดาดุ่มเดินเมินมุ่งละเมาะไม้มองมอบ แต่อย่างเหยียบเกียบกอบก็เหลียวหลัง เล่นเสียงเหยียบใบไม้เกลียบกรอบนะคะ ขออภัยค่ะ ข้อสี่นะคะ รถวรรณคดีสลาปังคพิสัยนะคะ สุดที่แม่จะแย่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ คือการที่นางมัตตีติดตามมหาโอรสธิดาแต่ไม่เจอนะคะ การวิเคราะห์คุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมนะขออภัยรอบนะคะ สำคัญว่าจะได้อยู่เป็นเพื่อนยากจะฝากผีพึ่งลูกทั้งสองคน คือตอนแก่พ่อแม่จะได้พึ่งลูกในยามแก่ชราค่ะ ตั้งแต่ปฐมยามค่ำไม่หย่อนหยุดแต่สักโมงยาม คือพระนางมัตตีจะทำกิจวัตรตั้งแต่เวลาเช้าถึงค่ำไม่ได้หยุด ซึ่งเป็นหน้าที่ของภรรยาสมัยก่อนค่ะ ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ นางจึงเซซังเข้าไปสู่พระอาสมบังคมบาทพระ
พระปัสดา
พระ พระพัสดา คือฤาษีจะอาศัยอยู่ในป่าและสร้างอาสมเพื่อบำเพ็ญเพียรค่ะ สภาพบ้านเมืองนะคะ สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน คือมีการเดินทางด้วยเท้าการเดินเท้าในป่าค่ะ